อ้าวบัง อย่าอย่าโยมที่ห้อง อย่ายังโยมที่หลังนั้นธรรมดา ถ้ามันยังโยมจูบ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 
โอ้มาทางนั้นได้ออกช่องเลยลืมลืมออกช่อง
มาเลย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 พบไปยัง
โอ้
บ่ว่าเนาะ ยังบ่ได้
ไม่ลั่นนะเด้อครับอังโปโป้ล่ะ อุ้มมันมาฤาษีอุ้มมันมา อุ้มมันมา คือบุ่มมันมาฤาษี อุ้มมันเลยอุ้มมันเลยเออ
มันอุ้มมัน เออ
เออคนเทิงเรายังหูอุ้มมันเห็นว่าเราอุ้มมันมา
ได้มาอยู่ตรงนั้น ตกมามันยาก
โอ้ยบอกว่าจะหักจะหัก อันไหนครับนิมนต์นิมนต์อาจารย์
มาทีเดียวก็เป็นสี่ห้าลูกมาอย่างไร
บอกว่าไม่จะหักเด้อครับอาจารย์
ผมบอกแล้วว่าอย่ามาหลายลูก
อันไหนล่ะอาจารย์ เปียกได้ปะครับ ไปหาอาจารย์ในเร็วนั่น
โดนด้วยเหรอ
น้ำลึกเลยครับ
บอกแล้ว บอกแล้วว่าสิหักกันยังวะ หลายคนไป ขามันเยอะไปทิ้งไป
รับขึ้นมานะครับอาจารย์ครับ ฝั่งนู้นค่อยๆนะครับ ฝั่งนี้หักไปแล้วครับ
ได้ว่าเราฝากเราหาย โอ้ยเป็นยังไง